ขอชิมก่อน ดูตอนออกจากครกนะคะ มาละจ้าตำแตง กลางทุ่งนายั่วๆจ้า นี่ค่ะส้มตำของสาวเนยก็เสร็จแล้วนะคะหุยทุกคนสีสันน่ากินมากเลย น่ากินไหมคะให้น้องแอลชิมก่อนให้น้องแอลชิมก่อน
อร่อย
อร่อยจริงไหมนั่นแหละคุณได้ชิมมาก นี่ค่ะตำแตงกับสาวเนยนะคะทุกคนจ๋า ทุกคน แซ่บมาก เป็นไงคะ อันนี้คืออร่อยจริง